วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงรองเท้า 2 คู่นี้ของผมนะครับ Skechers GoRun Razor Excess กับ Asics MagicSpeed ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ผมจะเอารองเท้าทุกคู่นะครับที่ผมมีเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ เพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้านะครับ วันนี้จะเอารองเท้าที่ผมรู้สึกว่ามันจะมีความเหมือนกันของ2คู่นี้มาเล่าให้ฟังนะครับ เผื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับผม วันนี้จะเอารองเท้า Skechers GoRun Razor Excess กับ Asics MagicSpeed มาเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆมีความเหมือนกันในเชิงของสเปคอยู่บ้างนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าแตกต่างและเหมือนกันยังไงบ้าง เดี๋ยวยังไงติดตามชมนะครับผม ทุกคนสามารถร่วมตอบคำถามในคลิปนี้ได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยจะมีโอกาสได้รับ ผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับผม และก็ยังสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของกล่องรองเท้า Kit in Box สีดำได้ในราคาพิเศษนะครับสำหรับผู้ชม tonixtv นะครับได้รับราคา 690 บาท 6 กล่องนะครับ โดย แอด Line ID ด้านหน้าจอได้เลยนะครับผม ข้อมูลของรองเท้าทั้ง2คู่นี้นะครับผมได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ สามารถกดลิงก์ด้านล่างหรือว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะครับ กดดูได้นะครับว่าผมเล่าให้ฟังทั้ง2คู่นี้เอาไว้แล้วนะครับผม อย่างนั้นมาถึงส่วนแรกของรองเท้านะครับ ก็คือส่วนของ upper นะครับ หรือว่าหน้าผ้านะ หน้าผ้าของตัว GOrun Excess เนี่ยทำจากเทคโนโลยีเป็น Mono Mesh นะครับ เป็น หน้าผ้าที่โปร่งมองเห็นข้างในได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นหน้าผ้าที่ผมคิดว่าแห้งเร็วแล้วก็โปร่งโล่งสบายนะครับ ในขณะเดียวกันที่ตัว Asics MagicSpeed เนี่ยเขาก็ทำจาก Mesh เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย Asics MagicSpeed เนี่ยเขาจะทำจาก Mesh ที่ถ้าจับดูแล้วเนี่ยผมว่าตัวเนื้อหน้าผ้าเขาเนี่ยอาจจะ ดูหนากว่าตัว GOrun Razor Excess ประมาณหนึ่งนะครับ เท่าที่วิ่งมาเนี่ยการระบายอากาศเนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่เรื่องของการแห้งเร็วผมว่าหน้าผ้าของเจ้า GOrun Excess เนี่ยน่าจะแห้งเร็วกว่าเจ้าตัว Asics MagicSpeed นิดหนึ่งนะครับผม
The diameter. The diameter? Yeah, around it is. Alright, okay, I'll do that now.
มีการล็อกข้อเท้าที่ดีทั้งคู่นะครับ แต่ส่วนของความสวมใส่และรู้สึกนุ่มสบายกว่าเนี่ยน่าจะเป็นส่วนของตัวที่เป็น เจ้า Skechers GoRun Razor Excess มากกว่า เพราะว่าเขาจะมีวัสดุที่เป็นฟองน้ำตรงนี้ ใส่แล้วรู้สึกว่าจะนุ่มกว่านะครับ แต่ส่วนของตัว Magic Speed เนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้นะครับ ยังให้ความรู้สึกนุ่มสบายนะครับ แต่ก็จะเบาดับเบาๆเท้าหน่อย แต่จะต้องระวังตรงนี้นิดนึงคือเรื่องของตัววัสดุที่เป็นบางๆตรงขอบตรงนี้นะครับ ก็เคยว่าเคยใส่ถุงเท้าสั้นๆนะครับ แล้วมันจะเสียดสีเหนือตะตุ่มได้นะครับ เชือกของเจ้า Magic Speed เนี่ยเขาให้มาเป็นเชือกที่บางนะครับ เป็นเชือกเส้นเล็กนะครับ บางเลยนะครับ แล้วก็แต่ยาวนะครับ ยาวเลยนะครับ อันนี้ยังผูกแบบ runner loop แล้วนะ ก็ยังยาวขนาดนี้นะครับเวลาผูกเสร็จแล้วก็คงต้องซ่อนไว้ข้างหน้านิดนึงนะครับ ก็ ยาวนิดนึงนะครับ แต่ส่วนของตัว Razor Excess เนี่ยให้มาพอดีเป๊ะเป๊ะเกินไปซะด้วยซ้ำเขาจะให้เนี่ยแบบรัดแบบ runner loop แล้วเนี่ยเขาก็จะเหลือประมาณแค่นี้นะครับ ในขณะเดียวกันที่ของ Asics เนี่ยก็จะยาวประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเชือกอันนี้ก็เกือบจะสั้นเกินไป อันนี้ก็ยาวเกินไปหน่อยนะครับ ถือว่าการสวมใส่ของรองเท้าทั้งสองคู่นี้ ถ้าเรื่องของความนุ่มสบายเนี่ยต้องให้ตัว Razor Excess เขานะครับ แต่ถ้ารู้สึกถึงการ มีวัสดุที่น้อยๆ มินิมอลหน่อยเนี่ยต้องให้ความรู้สึกของตัว Magic Speed นะครับผม ตัว Stack Height ของทั้ง 2 คู่นี้มีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ตัว Stack Height ของตัว GOrun Razor Excess เนี่ยความสูงส้นเขาอยู่ที่ 30 นะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะครับ drop คู่นี้เนี่ย drop 4 นะครับ ซึ่งขณะเดียวกันที่ Asics MagicSpeed เนี่ยความสูงส้นเขาอยู่ที่ 29 มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรนะครับ เป็นรองเท้า drop 5 นะครับ มีความใกล้เคียงกันในเรื่องของตัวพื้นชั้นกลางนะครับ แต่มีความแตกต่างกันอยู่ที่ว่าตัว Asics MagicSpeed เนี่ยเป็นรองเท้าที่เป็นโฟมของ FlyteFoam Blast แต่มีแผ่นคาร์บอนอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยกดลิงก์ด้านบนดูได้นะครับ เพราะรองเท้าคู่นี้นะครับเป็นรองเท้าวิ่งที่ feel ดิบๆของผมคู่แรกนะครับที่ผมชอบนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้เจ้า Asics MagicSpeed เนี่ยเป็นรองเท้าที่วิ่งแล้วก็สนุกดีนะครับ แต่ไม่ได้นุ่มมากนะครับ แต่มีการตอบสนองที่ดี มีความลื่นไหลที่ดีนะครับกับการวางเท้านะครับกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ในขณะเดียวกันที่ความรู้สึกที่ได้วิ่งกับเจ้า GOrun Razor Excess เนี่ยครับจะมีความรู้สึกที่มีความนุ่มกว่านะครับรองรับ แรงกระแทกได้ดีนะครับ และมีความเบาของรองเท้าคู่นี้ด้วยนะครับผมถ้าถามว่าชอบรองเท้าคู่ไหนมากกว่าในเชิงของ midsole หรือพื้นชั้นกลางเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะแตกต่างกันเรื่องความรู้สึกนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะตัว Razor Excess เนี่ยจะมีความรู้สึกที่นุ่มที่เด้งมี firm นิดๆนะครับ แต่ตัว Asics MagicSpeed จะมีความดิบขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ แต่จะมีการตอบสนองที่ดีจากแผ่นคาร์บอนเขานะครับผม พื้นยางด้านล่างทั้ง2คู่นี้ผมชอบทั้งคู่นะครับ ส่วนของตัว gorun Razor Excess เนี่ยใช้เทคโนโลยียางจาก Goodyear นะครับให้การยึดเกาะที่ดีนะครับอายุการใช้งานคาดว่าน่าจะยาวนานพอสมควรนะครับอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของตัว Asics MagicSpeed เนี่ยใช้เทคโนโลยีที่เป็น Asics Grip นะครับให้การยึดเกาะที่ดีเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าอายุการใช้งานเขาจะยาวนานเลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า Asics เขาเนี่ยจะเป็นรองเท้าที่ทนนะครับถือว่า พื้นยางด้านล่างเนี่ยทั้ง2คู่นี้ผมชอบทั้งคู่นะครับผม ของดีไซน์หรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะครับอันนี้ต้องแล้วแต่คนชอบนะครับผมว่าตัว gorun Razor Excess เนี่ยมีดีไซน์ที่ผมชอบที่สุดในบรรดา Skechers ที่มีอยู่นะครับเพราะว่าการลงสีหรือเฉดสีเนี่ยที่เขาใส่มาในรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างลงตัวนะผมชอบนะถือว่าให้ความรู้สึกที่ซิ่งๆนะครับในส่วนของตัว MagicSpeed เนี่ยเป็นดีไซน์ที่สวยอยู่แล้วนะครับมีสีสันที่สวยงามนะครับจริงๆแล้วเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมว่าให้เสมอกันนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับทั้ง2คู่นี้นะครับ ข้อสรุปของรองเท้าทั้ง2คู่นี้นะครับเอาสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับราคาของทั้ง2คู่นี้เท่าที่เช็คณตอนนี้ในเว็บที่เป็นซูเปอร์สปอร์ตแล้วกันนะครับราคาเท่ากันเลยนะครับหลังจากหักส่วนลดแล้วก็เหลือประมาณ 3,400 บาทนะครับ เท่าที่เช็คมานะครับสรุปของเจ้า gorun Razor Excess เป็นรองเท้าที่มีความนุ่มมีความเด้งและใส่สบายนะครับและน้ำหนักเบานะครับ ถือว่าวิ่งได้ในหลายๆรูปแบบวิ่งช้าก็ได้วิ่งเร็วก็ได้นะครับส่วนของเจ้า Asics MagicSpeed เนี่ยราคาเท่ากันกับเจ้าตัว gorun Razor Excess เลยนะครับณตอนนี้คือ 3,400 บาทเท่าที่ผมเช็คมาในเว็บนะครับ ซึ่งถ้าสั้นๆนะครับกับเจ้ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ทนนะครับมีความนุ่มในระดับหนึ่งแต่มีความดิบนะครับแต่จะได้การตอบสนองที่ดีจากแผ่นคาร์บอนที่มีอยู่นะครับถ้าใครอยากจะลองวิ่งใน feel ดิบๆขึ้นมาหน่อยนะครับก็ไปลองคู่นี้ดูนะครับเจ้า Asics MagicSpeed นะครับผมประมาณนี้นะครับกับข้อมูลของรองเท้าทั้ง2คู่นี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ กับทุกคนนะครับเพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับผม มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าระหว่างรองเท้าทั้ง2คู่นี้นะครับคุณชอบรองเท้าคู่ไหนมากกว่ากันมาเป็นสายดิบๆหน่อยนะครับหรือว่าจะเป็นสายนุ่มสบายนะครับยังไงพิมพ์คำตอบของคุณเข้ามาได้พร้อมเหตุผลสั้นๆนะครับมาได้เลยนะครับโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับผมวันนี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ฝนตกเดี๋ยวเสียงกวนนะครับแสงหมดแล้วด้วยช่วงท้ายมีประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมตอบคำถามในครั้งที่แล้วนะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ นี่ค่ะมาอาริจังนี่สวัสดีค่ะนี่ก่อนนี่ สวัสดีค่ะนี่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 สวัสดีค่ะยัง
บ๊อบเบ้
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ผมเปิดกล่อง Skechers GoRun Razor Excess นะครับรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยอยู่ตามหน้าจอนะครับผม นี่นะขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามนะครับก็มีคนตอบคำถามเข้ามาเยอะพอสมควรวันนี้ไอรีกำลังเห่อของเล่นใหม่ของหนูของเล่นอะไรคะเนี่ยวันนี้
เขาเรียนมา
อะไรนะคะเดี๋ยวที
เขาเรียนมา
อะไรนะคะ
เขา
อ๋อ
เรียนมาค่ะ
ของเล่นใหม่ค่ะโอเค อย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวเราจะมาหมุนนี่ไหมคะเนี่ย
สวัสดี
วัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์จีนี่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยว ค่ะโอเคค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหมุนกันเลยไหมคะนี่นะเธอคะคุณคะ
ค่ะ เยมู
หมุนไหมคะ
เย
มาหมุนนะคะโอเค
มู
เดี๋ยวเราจะเริ่มหมุนกันณบัดนี้นะครับ1 2แป๊บนึงฮะเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนเปิดเสียงคือ1 2 3
ฮ่า
ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ ปึ๊บปึ๊บ ใคร
อี
ทะเดน คุณบุญชัยแซ่เลียบนะครับตบมือ เย้ ยินดีด้วยนะครับขอบคุณ ทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวคุณบุญชัยเห็นคลิปนี้ฝากส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณบุญชัยแซ่เลียบ ตอบว่าอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คำถามของคลิปนี้นะครับผมถามว่าเจ้า Razor Excess เนี่ยจะนุ่มไหมนะครับชัยตอบว่าน่าจะนุ่มและเบามากครับถูกต้องนะครับเพราะว่าน้ำหนักคู่นี้เนี่ยเบามากนะครับแล้วก็ นุ่มใช้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีรุ่นหนึ่งนะครับยังไงไปลองใช้ได้นะครับขอบคุณคุณบุญชัยนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาไอรี่จะไปแล้วไปแล้วสวัสดีบ๊ายบายกันค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บา
บ๊ายบายยังไงดูคลิปที่ผมทำไว้ได้นะครับแตะหน้าจอได้เลยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย
ย ชาคาบา
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะครับ
<laughs>
<laughs>